อันนี้เรามาดูได้ไหม โอ้ กูว่าแล้วไงล่ะ มาค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Quarantine Zone นะคะ เป็นเวอร์ชัน demo เนาะ ก็ตามชื่อเลย Quarantine Zone คืออะไร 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 คือสถานที่กักกันนั่นเอง setting ของเกมนี้นะคะ ก็คือโลกกำลังตกอยู่ภายใต้การบุกรุกของเชื้อไวรัสซอมบี้ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราในเกมนี้ก็คือตรวจคนเข้าเมืองว่ามีเชื้อซอมบี้หรือไม่นั่นเอง ทีนี้เรามาดูว่ามันจะวุ่นวายแค่ไหนกัน โอเค ตอนนี้เหมือนเราจะ
Ah, finally awake, Commander.
อยู่บนเครื่องบิน เนาะ
Thought you were dreaming of a vacation on some sunny beach.
ไม่ใช่เครื่องบินต้องเรียกอะไร เฮลิคอ ปเตอร์ ใช่
Not the best fantasy these days, huh?
เขาบอกว่าตื่น แล้วสักทีนะหัวหน้ายินดี
Welcome back to reality.
ต้อนรับสู่กลับมาสู่
We're almost there.
ความจริง
Checkpoint Alpha.
เราใกล้ ถึงแล้วจุด checkpoint
They've been holding out, but they need reinforcements. The dead you gotta worry about.
เขาบอกว่าเขากำลังจะส่งเราลงไปนะคะ และก็ไม่ได้มีแค่ความตายที่เราจะต้องกังวล โอ เค ก็คือ
Infected don't get into the zone.
ง่ายๆ
That's your job.
เราจะต้องไปคอยตรวจ คนนะคะไม่ให้คนที่ติด
Let's hurry to the checkpoint and start examining.
เชื้อเนี่ยเข้ามา เข้ามาในสถานที่กักกันได้ ไปเริ่มตรวจงานกันวันแรกดีกว่าค่ะทุกคน อ่า กด R เรียกได้
So,
เข้ามาเลยครับ
the first survivor. Approach him and take a
เอ้ ย
Bullshit! I'm cleaner than half of the people you let through.
close look. Are there any?
ดูสิหัวเขาแดงมากเลย
You absolutely must record.
ก ด C อ๋อ อ่าโอเคแล้วก็กด mark ไว้ อ๋อ อันนี้สำหรับสถานที่สำหรับใครที่เราคิดว่าติดเชื้ออย่างแน่นอน อันนี้คือแบบยังไม่ชัดเจนว่าติดเชื้อหรือไม่ เราสามารถค่อยไปตรวจสอบเขาทีหลังได้ อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่ติดเชื้อเลย มันมีความผิดปกติแค่อย่างเดียว เขาก็เลยบอกว่ามันยังไม่เคลียร์ให้ส่งไปที่ quarantine ก่อน คือสถานที่กักกันก่อน
Look for symptoms,
Get some there, please.
mark them,
เลิกกักแล้วรักก่อน
and classify them.
นะเต ง
And
เอ้ย กูยืนใกล้เขาอีกแล้ว ไม่จำเป็นต้องตรวจฉันหรอก มองตาฉันสิ ฉันไม่เป็นไรนะ อืม ก็หน้าตาดูปกติดี หรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรนะ หรือเปล่า
Oh god, I made it!
ตอนนี้เราไม่มีอุปกรณ์อะไรพิเศษเนาะ คือหมากัดฉันไม่ใช่ซอมบี้นะ What หมาปากเป็นอย่างนั้นเหรอเจ๊ เอาดีๆ อันนี้ก็แปลว่า แปลว่าต้องส่งออกไปเลยปะ ก็ต้องใช่แหละไอ้บ้าโดนกัด
Am I in trouble?
ฉันนึกว่าจะปลอดภัยแล้วซะอีก ไม่น่านะเจ๊ค่ะ เออ คือแบบ
That's it for today. Hit the bunks.
โอเค วันนี้พอแล้วล่ะ
We've got another long day tomorrow.
พรุ่งนี้เรายังมีวันอีกยาวนาน โอเค นอน อืม มีค่าแบบ maintenance อะไรอย่างงี้ด้วย
First, check out everyone in quarantine.
โอเค ไปเช็คคนในสถานที่กักกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณส่งคนไปกักตัวก็ให้ไปเช็คเขาด้วยในวันต่อไป เขาบอกให้ตรวจสอบผู้รอดชีวิตใหม่อีกรอบ ถ้าเอ่อแบบว่าอาการของใครที่เขาหายไปแล้วก็ส่งส่งไปที่บล็อกได้ แล้วก็ถ้าเกิดผู้รอดชีวิตเขาติดเชื้อแล้วก็เราทิ้งเขาไว้ในที่กักตัวสองวัน เขาจะกลายเป็นซอมบี้แล้วฆ่าทุกคน เอา cleansing kills everyone in quarantine อ๋อ อันนี้คือกดแล้วเขาตายเลยเหรอ ขอเช็คใหม่หน่อยพี่
Moved to the block.
อ่า โอเค เขาอาการไม่มีอะไรแล้ว
Thank you. Thank you so much.
Tools help you spot symptoms faster. Grab the scanner.
อ่า นี่ไง เราได้ของใหม่ สแกนเนอร์ กับไฟฉาย อ่า เพื่อตรวจอาการภายใต้เสื้อ มี ยู วี flashlight ด้วย กด F อ่า สำหรับอะไรที่แบบ
Now,
เห็น ด้วยตาเปล่าไม่ได้อย่างนั้นสินะ
call in the next and you
มาค่ะ ไม่ใช่ตัวตรวจอยู่เขาต่อยเรานะ มันทำได้ปะ
I don't want to cause any trouble.
ขอโทษนะครับ ขออนุญาต สอดส่องคุณ ด้านใต้ มีอะไรที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่า แขนขวา ไม่ อันนั้นคืออะไรอะ เอ๊ะ รอยข่วนเหรอ อันนี้ skin cut มี skin cut ละหนึ่ง skin cut นี่ต้องกักตัวปะวะ อันนี้เรียกรอยอะไร รอยช้ำเหรอ bruise เหรอ หน้าก็เป็นเขม่านอกนั้นก็ไม่มีอะไร หรือควรเอาไปกักตัววะ กักตัวดีกว่าไป
I feel fine. Please don't do this.
ฉันก็ปกติดีนะ อย่าทำงี้เลย ไม่ได้ลุง ลุงมีรอยข่วน เราไว้ใจไม่ได้นะ เออ เดิน
I was bitten by by a dog, not not a zombie.
เออ เชื่อตายแหละ ถอดแว่นด้วยนะคะ อุ้ยตาเหลืองเชียว ป่วยหรือเปล่าคะเนี่ย ขออนุญาต <laughs> ตกใจนึกว่าเป็นตูดเมื่อกี้ อุ๊ย รอยอะไรอะ รอยช้ำเหมือนกันปะ บรูซ ตรงอื่นมีอะไรไหม ป่วย ก็ต้องส่งไปควอรัน ทีนนี่
What do you mean, just precautions?
กักตัว คนต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นคนผู้หญิงเนาะ ฮะ แฟชั่นเดียวกันเลยนะ คะเนี่ย
I bit my lip, that's all.
อุ๊ย ไปกินอะไรมา
See?
สงสัยชอบกินซอสนะคะเนี่ย เลือด เลือด เมาส์บลัด เสียงยิงข้างนอกรัวๆเลยทีนี้ โอเค ขออนุญาตนะคะ อู้ อะไรอ่ะ ไม่ใช่แผล ไอ้นี่แหละ เป็น necrosis หรือเปล่า <gasps> น่าจะ necrosis แต่ว่าต้องส่งออกไปเลย
Am I in trouble?
ขอโทษนะ เจมี necrosis อ่ะ มันดูอันตรายอย่างมากอ่ะ มาคนต่อไปค่ะ ใส่แว่นอีกแล้ว แปลว่าอะไร ตรวจไปเถอะกูจะได้เห็นว่าฉันปกติดี อะไรอีกเนี่ย ดำๆ นี่ก็ necrosis หรอ แยกไม่ออกอ่ะ คือไม่แน่ใจว่ามันคือ necrosis ไหมอ่ะ มันเป็นดำๆอ่ะ แต่เจไม่มีแผลโดนกัดปะ เจไป quarantine ให้หน่อย
No, no, you don't understand.
ก็มันแยกแผลไม่ออกปะ โอเค หมดแล้ว ไปปกติเราไปทางไหนวะ ไม่ใช่ หลง ทางไหน เอาทางนี้ แล้วก็วันต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเช็คคนที่ค่ายกักตัวกัน นะคะ
Everyone you've checked and let through is staying in the block.
ที่ค่ายกักตัวหรือที่กักตัว
And until the evacuation happens, let's focus on the base today.
คนที่กักตัว อ่า คือเราต้อง man- manage อะไรพวกนี้ด้วยเหรอ พวกที่อยู่ที่กินอ๋ออันนี้เติมของ เอาสักสี่อะ
Great. Now that the warehouse is loaded with supplies and fuel, you need to deliver them to the block.
เดินยังไงวะ อันไหนประตู อ๋อ โอเคนี่ อันนี้คือเราต้องเอาไปเติมให้เขาด้วย
Load the supplies and fuel onto the cart.
Auto take อ่า เลี้ยวซ้าย ไปที่บล็อก เอาไปให้ผู้รอดชีวิต
The supplies need to go to the dining hall, and the fuel to the generator.
นี่เราเป็นทุกอย่างเลย เราตรวจก็ต้องตรวจ แล้วก็ต้องมาดูแลด้วย อ้า อ๋อฮะ อะไร ทำไมรถคว่ำ
Warning, massive zombie attack.
ฮะ เดี๋ยว คือยิงซอมบี้ฉันก็ต้องยิง อ๋อ ตอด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  อ๋อ มีการอาการแบบ
To check them,
เกี่ยวกับทางเดินหายใจเพิ่ม
use the stethoscope.
อ่า เอาไว้ตรวจแบบว่าเสียงหายใจ ถ้าปกติมันจะเป็นสีแดง ถ้ามีความผิดปกติจะเป็นสีเหลือง แล้วก็ถ้าติดเชื้อจะเป็นสีแดง อันนี้เรามาดูได้ไหม โอ้
Identification verified.
กูว่าแล้วไงล่ะ
Quarantine status.
บ๊ายบาย อุ้ยสงสารคุณลุงอ่ะ ตอนนั้นคุณลุงเป็นอะไรนะ ทำไมฉันส่งเข้าไปฉันลืม เฮ้ย แล้วเขามาแล้วเขาก็ไอเลยอะ อย่างแรกปากแดงมาเลย ถอดแว่นหน่อยนะคะ ขออนุญาตตรวจร่องรอยนะคะ น่าจะอยู่ที่นี้แหละปอดเนี่ย โอ้โห เสียง เสียงซอมบี้มาก ไอแล้วหนึ่ง อ่า นี่เลยไวรัสบรีด ขออนุญาตนะคะ บ๊ายบาย ค่ะ
I trust you guys when this feels wrong.
อยากรู้ว่าเขาไปไหนกันอะ แอบไปดูได้ปะ คนต่อไปค่ะ ก็ไม่ยากนะ จะสะอาดกว่าคนที่นายเอาเข้าไปกว่าครึ่งอีกหรอ ไอนี่ เมื่อกี้ไอหรือเปล่า ไอหรอ ไอหรอ นั่นนั่นไอ ไอ ทำไมหน้าม่วงม่วงเหลืองเหลือง หน้าม่วงม่วงเหลืองเหลือง หรือก็ปกติวะ ไหนตรวจภายในสิคะ ไม่ใช่ตรวจภายใน ตรวจใต้เสื้อ โอ้อะไรอ่ะ รอยข่วนปะ skin cut แล้วไหนซีหายใจ เขาเขาน่าจะป่วย sick ถ้างั้นก็ต้องเอาเข้า quarantine
I have kids in there, please.
ผมมีลูกอยู่ข้างในนั้นได้โปรด ผมเข้าใจแต่ว่าถ้าคุณป่วยแล้วเข้าไปลูกคุณก็ตายนะ
Any symptoms, see?
ฉันไม่มีอาการเลยเห็นไหม ก็เดี๋ยวรู้กันค่ะ ปอดละเคลียร์ไหม อันนี้เหมือนจะปกติปะ อุ้ย เกือบกดผิด ไป เข้าไป เข้าไป คนต่อไปค่ะ
We are in a quarantine zone.
คนสุดท้าย แล้ว
Stay calm and out of clothing,
ฉันสูญเสียไปเยอะมากแล้ว ฉันไม่สามารถหันหลังกลับไปได้แล้วได้โปรด
glasses, and gloves.
อะไรอ่ะ ตุ่ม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  freckles ข้างในมีอะไรไหม เป็น skin cut เสี่ยงติดเชื้อเหมือนกันอันนี้ก็ดูไม่มีอะไรแล้วนะ อันนี้อาจจะป่วยหรือมีไวรัสได้ ถ้างั้นเอาไปกักตัวปะ
No, no, you don't understand.
ขอแอบส่องนิดนึง
Symptoms. Report to the staff.
ตรงนี้เข้าไม่ได้ ตรงนี้เดินมาได้ ว้าว ปีนได้เปล่า อีอ้าวปีนไม่ได้ ทำไมไม่รู้ รู้สึกเวียนหัว เล็กน้อยกับการเล่นอันนี้ รอบนี้มีเรื่องอุณหภูมิมาเกี่ยวละ มีอาการเพิ่ม เราต้องตรวจอุณหภูมิ ก่อนจะตรวจอุณหภูมิเราจะมาดูผู้ติดเชื้อกันหน่อย
Identification verified.
ออกมาสิ
Quarantine status stable.
อ่า แผลหายแล้ว โอเค เข้าไป
I can't believe it. Thank you.
มานี่ค่ะ ลุงหน้ายังไม่หายเลย กลับเข้าไป
No, no, you don't understand.
I understand everything นั่นแหละลุง ก็ลุงหน้ายังไม่หายเลย ถ้าเป็นเขียวอย่างนี้คือไม่ติดเชื้อแต่อย่างนี้คือติดเชื้อ
For inspection.
ก็คือ
Remove your outer clothing, hats, glasses.
Survivor มันจะเอา กระเป๋ามาด้วย เราต้องตรวจสอบแล้วก็ถ้ามีแบบว่าสัญญาณเกี่ยวกับพวกโลหะอาวุธอะไรอย่างนี้ ก็ต้องระวังนิดนึง แต่ถ้าเป็นของปกติก็คือปล่อยผ่านได้เลย แต่ว่าถ้ามีพวกอาวุธอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราจะต้องยึดเอาไว้ แล้วก็ให้ส่องพวกของด้วย ยู วี ด้วย เพราะว่าเผื่อว่ามันจะมีแบบว่าสัญญาณของการติดเชื้อ ถ้าเกิดว่ามีอย่างนั้นก็คือผู้รอดชีวิตต้องถูกส่งออกไป อันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าผู้รอดชีวิตพยายามเอาชิ้นส่วนซอมบี้เข้ามา อันนี้ก็ต้องโดนไล่ออก ไหนขอลองของใหม่ normal นะ หมวกน่าเกลียดมากอย่าใส่อีกนะคะ โอ้ดู clean clean คนนี้ clean แปลกๆ แต่ปอดไม่สะอาดเท่าไหร่ เสียงดูป่วย ไหนตรวจซิ โอ้
You're robbing me! Why?
โอ้
Please, that's all I have left.
โอ้ คือไขควงแล้วต้องเอาปะ
Please, that's all I have left.
อ๋อ อันนี้ไม่ต้อง ของมันเป็นของใช้ทั่วไปสินะ เหมือนเราต้องไล่เขาออกปะ เพราะว่าเขาพกไอ้นั่นมา ปะ คิดว่า คิดว่า เออ ถูกปะวะ ไม่รู้เหมือนกัน มาค่ะคนต่อไป ไอละหนึ่ง โอ้ย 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 อย่าไอใส่ผมครับ ไม่ดีนะครับ ขออนุญาต อันนี้ไวรัสปะ ไม่ใช่ ยังป่วยอยู่ โอเค ขอวัดอุณหภูมิค่ะ สีแดงอย่างนี้ แล้วก็กระเป๋า แอปเปิล ไม่ติดเชื้อ อันนี้อาจจะต้อง
Wait, why? I'm fine.
ไปกับบ้านพี่สิคะ ไอไม่หยุดเลยค่ะ แน่ ผู้แพ้เหรอ ไม่ใช่หรอก คนนี้เล่นซอสมาอีกแล้วนะคะ ไหน ภายนอก โอ๊ะ เอ๊ะ คือเขาจาม นึกว่าไอ อ้าว สะอึกด้วย สนีด สะอึก อุ๊ ติดเชื้อ ใช่ไหม ก็คือ เนโคซิตปะ ลาก่อนค่ะป้า Goodbye
I trust you guys.
แน่ใจนะ ว่าไม่มีพิรุธ ทำไมตาลอกแรก ไม่มีหรอก โอเค คนนี้สะอาด เข้า survival block ได้ งั้นก็หมดแล้ววันนี้ไม่มีอะไร กลับไปนอนจ้า หมดไปอีกวันหนึ่ง อ๋อ วันนี้จะมีการอพยพ ไหนดูสิ แล้วทำไมฉันต้องทำทุกอย่างเลยเนี่ย ไม่เห็นคนอื่นทำอะไรเท่าฉันเลย อันนี้คือส่งใครไปก็ได้ อ่ะ ส่งไบรอันไปนี่ อุ้ยเดี๋ยวนะ แต่คนเมื่อกี้มันป่วยนี่หว่า ไปนี่ละกัน อันนี้ไม่ได้ดิ อพยพไปแค่นี้ อุ้ยเมื่อกี้ฉันน่าจะส่งคนผิดไปอ่ะ นึก นึกว่าแบบมันต้องส่งไปก่อนแล้วค่อยเลื่อนได้ โธ่เอ้ย โถถังกระมัง ทำไมมุมเป็นอย่างนี้ล่ะนี่ นี่เดี๋ยวผมก็อ้วก มุมชวนอ้วกมาก อย่าทำแบบนี้ โอ้ รอบนี้เราอาจจะโดนต่อยได้นะทุกคนเราต้องหยิบอาวุธไป
So they might attack you. Grab the pistol from the table.
ด้วย มีเข็มฉีดยาด้วยแต่ว่ามันค่อนข้างแพง
Wisely.
เราต้องใช้แบบระมัดระวังให้ดี อะไรอะ คืออะไรก็ไม่รู้ เห็นมันโยนให้เปิดก็เปิด <laughs> โอเค แต่เดี๋ยวเรามาดู เอาลุงคนนี้ออกมาก่อน
Status stable.
หายยัง
No incidents reported.
เป็นนานไปแล้วนะลุง
Please. Oh God, I made it!
เอามาสิ ไอยังไออยู่เลย ยังไออยู่ก็
I bit my lip, that's it. Look.
ไออาการเขาหนักกว่าเดิมนี่ โอเค ติดเชื้อแล้ว บ๊ายบาย ขอโทษนะ
I I'm still fine, right?
ใช่ใช่
Right?
คุณสตีลไฟค่ะ คุณจะได้ไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะ เจ๊อย่าเพิ่งต่อยหนู นะ
I was bitten by a dog,
โดนหมากัดอีกแล้วคนนี้
not a zombie.
เจ๊คนนี้มีเนโครซิสใช่ไหม เดี๋ยวตรวจเพิ่มก่อน เพื่อความแน่ใจ นี่เสียงป่วยหรือปะ
And wait for your turn.
อุณหภูมิ ปกติแต่ว่ามีไวรัสนะสิ
Prepare your
ส่งออกเลยกัน คนต่อไปมาค่ะ ถือปืนมาก่อนไอ้มีอาวุธ อุ๊ย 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 ติดเชื้อนี่เจ๊ ใช่ไหม ถ้าแบบนี้แปลว่าเราต้องส่งออกเลยปะ คิดว่า เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย เกือบตาย เจ๊บ้าปะเนี่ย ฉันแค่เหนื่อยนะ ไม่ได้ป่วยหรอกนะ โห ไอมาเชียว นี่เป็นรอยช้ำ หายใจป่วย อุณหภูมิปกติ อาจจะต้องกักตัวหน่อยนะคะ
Kids in there.
คนต่อไปค่ะ อืม เสียงอาวุธอย่างดัง
I know they're
อุ๊ย แต่งหน้าสวยนะคะเนี่ย ไม่น่าเชื่อ ในสถานการณ์แบบนี้มีคนแต่งหน้าได้เดินขนาดนี้ ก็ดูไม่มีอะไร ไม่เข้าไปละกันอะ อู้ ปากเลือดออกจาก นั้น
I bit my lip, that's it. Look.
กัดปากตัวเอง คนที่แล้วก็พูดแบบนี้ค่ะ คนที่แล้วก็พูดแบบนี้ ก็เนื้อตัวสะอาดนะ ยกเว้นอาการไอ มีของปกติในวัดปอด ป่วยอีกแล้ว อุณหภูมิปกติไปกักกัน คนสุดท้ายของวันจ้า โอเค ไม่มีลักษณะอะไรแปลกๆ อันนี้เหมือนจะปกติปะ ชอบกลัวแบบไปกดปืนแล้วยิงเขาอะ <laughs> เฮียคนนี้ปกติ หมดละ
You are in a quarantine zone.
ไหนสถานการณ์ อันนี้คือต้องทำอะไรวะ อ่ะ อะไรเนี่ย เติมข้าวเติมน้ำหน่อย สองร้อยสี่สิบ มัน อ่ะ รวยๆ ก็สักหน่อย อันนี้มันกดอัปเกรดได้เนาะ ซื้อไหนก่อนดี ซื้ออันนี้เนาะ อ่ะ ประมาณนี้ก่อน ต้องไปของตรงไหน ฝั่งนี้ปะ นี่ไง มันล้นติล่ะ เติมของครับ เติมของ แล้วเมกิเติมไหน พี่คลินิกไปทางไหน หรือว่าคือตรงที่กักตัวหรือเปล่า ไม่มีใครทราบในเรื่องนี้ ไม่ใช่ <laughs> ทางไหนวะ อาหารไม่พอเหรอ อ๋อ หรือเพราะว่าไฟมันไม่ติด โอเค ได้แหละ เฮ้ย กลับไปดูใหม่สิ มาเอาอาหารเพิ่ม อาหารไม่พอ โอเค ครบ สักที ไปนอน มาค่ะ คนแรก ตาแดงเชียว ว่าคนนี้ปะ เออ ใช่ อันที่สอง ยังไม่ใช่ red eye อะไรอะ จุดๆ อันนี้เหรอ skin rash มากกว่า คิดว่า มันเป็นแบบนูนๆ เอว เอ่อ น่าจะต้องไปกักตัว โอ้ เจ๊ ถ้าขนาดนี้ เนโครซิส เออ ทั้งหลังเลยเจ๊ หนูว่าไม่รอดหรอก
Am I in trouble?
คนต่อไปครับ เอ้า
I
อุ้ยลูกนี้ตรวจให้หมดก่อนปะโท คนแถวนี้ก็ชอบเล่นซอสกันเนาะ กินซอสเลอะเทอะ อุณหภูมิปกติ
Wait, why?
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม ตรวจของ
I'm fine.
ลืมตรวจของ ออกมา ลืมออกมาก่อน ออกมาก่อน ขอดูใหม่ ขอดูใหม่ ลืมตรวจของ อ๋อ ไม่มีอะไร โอเค อ่ะ งั้นเข้าไป เจ๊ขออีกรอบได้ปะ
It's just Alex.
อืม
This has to be a mistake.
ดีไม่ดีตายยกตีอยู่นั่นนะ คนต่อไปค่ะ วาย ตัวซีดมาเชียว
Join them.
สะอึก มันก็ตาแดงหรือยังอะ ตาแดงเห รอ
You are in a quarantine zone.
โอ้ เจ
Stay calm and wait.
๊ กุดบาย หนูว่าเจ๊อาการหนัก
Trust was wrong.
ถูกไหม โอ้ย อุ้ย
Wait.
<laughs> ไม่ชอบเลย อย่าทำแบบนี้ อันนี้ตัวเหลือง โอเค Green skin โอ้ย แต่ green skin มันคือติดเชื้อนี่นะ โอเคบ๊ายบาย
Please, just tell me what.
ถือปืนเหรอ เอ้ย เอาอีกแล้ว เอ้ย ไม่อยากทำแบบนี้ ยอมดีๆเถอะคุณ อุ๊ย มีเสียงอาวุธ อ่า ของติดเชื้อ มีอาวุธ ฉันลืมกดอันนี้ตลอดเลย แต่มีของปนเปื้อนมาก็เท่ากับต้องเอาเจออกอยู่ดีแหละ บ๊ายบายเจ ถือปืนเหรอ
Am I in trouble?
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว อาหารไม่พอต้องเติมอาหาร อ๋อ คือเรายังไม่ได้สร้างคลินิก มันก็เลยไม่มีที่ให้เติม ไม่ชอบตอนเข็นรู้สึกมันลื่นเกินจนจะอ้วก เนี่ย เหมือนคนไม่มีแบบหลักในการเดิน ไปละ ไปนอนกันทุกคน ผิดด้าน โอ้ย เมื่อไหร่จะเลิกหลงอยู่นี่
Warning, massive zombie attack.
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว รอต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 รอ โอ้ จบ demo แล้ว โอเค จบไปแล้วกับ Quarantine นะคะ เนื่องจากว่าอันนี้ยังเป็นแค่ demo เนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็เออเออเออสนุกสนุกสนุก มีอะไรให้ทำเยอะอยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูตัวเต็มเดือนกันยา เห็นเขาบอกว่าเขาจะเริ่มวางขายเดือนกันยานะคะ เดี๋ยวดูกันอีกทีว่าจะเล่นไหม ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมนะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe หรือ COMMENT เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ